ต้องขอให้ความรู้กับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊งชินวัตร ที่ ท่านได้ให้สัมภาษณ์ว่า ไม่มีประเทศไหนในโลก มีนายกรัฐมนตรีสองคน ต้องบอกหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ว่ามีครับ มีประเทศหนึ่งเขามีนายกรัฐมนตรีสองคน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งในกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีการแข่งขันกันสองพรรคใหญ่ พรรคหนึ่งก็คือพรรคฟุนซินเปก มีสมเด็จเจ้านโรดม รณฤทธิ์เป็นหัวหน้า อีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาชนกัมพูชา มีฮุนเซน เป็นหัวหน้า ผลการเลือกตั้ง พรรค ฟุนซินเปกชนะการเลือกตั้ง แต่ ฮุนเซนในขณะนั้น ไม่ยอมรับการพ่ายแพ้ เกิดการกดดันกันทางการเมือง จนกระทั่ง ต้องมีการร่วมมือกันแบ่ง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ให้มีนายกรัฐมนตรีสองคน นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง สมเด็จเจ้านโรดมรณฤทธิ์หัวหน้าพรรคฟุนซินเปก นายกรัฐมนตรีคนที่สอง ฮุนเซน พรรคประชาชนกัมพูชา พูดภาษาชาวบ้านก็คือ ท่านฮุนเซนท่านแพ้แต่ท่านไม่ยอมเป็นฝ่ายค้าน ท่านจะเป็นรัฐบาลด้วยแต่ท่านไม่ยอมเป็นรองนายกรัฐมนตรี กัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงมีนายกรัฐมนตรีสองคน นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งสมเด็จ เจ้ารณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่สองฮุนเซน นี่ให้ความรู้ไว้ครับ จะได้ รอบรู้และรู้จักประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่ไม่นานครับ นายกรัฐมนตรีคนที่สองฮุนเซนก็ทำการยึดอำนาจจากนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง นั่นคือ ฮุนเซนยึดอำนาจจากเจ้ารณฤทธิ์ นี่คือประวัติศาสตร์การเมืองของกัมพูชา